อันฮักฮิกใช่บ่ ปกติบ่แข้งขายังครบ เออ ลงมือได้อะนะฮะ
เหลือสองปีคือเก่า
สองมื้อ
สองมือแล้ว
สามมื้อนี้นะ
เออเตะหลุดลงพี่น้องเอ้ย หลุดลงกับบ่บอกกันเนาะ เออน้องจ้อยนี่ ไปยังจังว่าหลุดลง
ไปกาดมาแต่กาดหลับใน
ไปก้านรับไหน
เลย
เอาแล้ว อืม ไปกับไผน่ะ
ฮะ
ขี่ผู้เดียวบ่
กันเด้อพบ
ขี่ผู้เดียว
เจ้าขี่ผู้เดียวเจ้า
เลย แต่ละหัวซุกดินทรายนะ
ลง อยู่ทาง ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยอ่าทางต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี หักแพงที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยพี่น้องอ่า ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลพี่น้องเอ้ย เข้ามาเก่ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่คอยให้กำลังใจบ่าวเวียงแต่ต้นเสมอมาพี่น้องเอ้ยทุกๆคลิปมาแหละพี่น้องเนาะ อ่าบ่ได้มาทางนี้แต่โลนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี คือจำได้พี่น้อง โดนเตอะพอสมควรอ่าเนาะ วันนี้ทางบ่าวเวียงเองก็มีโอกาสอ่าแน่พี่น้องเนาะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในเบิ่งในชมนำกันอีกพี่น้องเนาะ เฮ้ แวะเวียนเข้ามาทางนี้ เต็มปึ่งอยู่พี่น้องเนาะ อ่าเตอะ ยังมาทันเวลาพอดีไปจักอัน เป็นอย่างนี้ สบายดีเด้อ โดย
สงสัย
ป้า
สงสัยท่านเนี่ย
ทันเวลาดีเนาะ
ตีนสี่สิบลาบเนี่ย
<laughs> อ่า กำลังพดหมอกำลังพดอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น โดยสบายดี
อืม โดย อย่างนี้บัดนี้หนึ่งข้าวข้าวกำลังหนึ่งเนาะ
เขากำลังเงินมันฮ้อนเลย
ข้าวได้สิชุกน้ำลัง <laughs> เออสบายดีเด้อลุงเด้อโดยเห็นยังจะทางนี่
ตำหุ่งเอา
ตำหุ่ง
ตามห้อง อ่าเด้อ
มีแต่แนวแซ่บๆเท่านั้น
มีแต่แนวแซ่บๆ
บ่แซ่บบ่ทนแล้วบ่ายเลยเนาะ นี่เข้าสองโมงแล้ว
<laughs> เออ ต้องจับไก่จกแจกจกแจกแล้ว
อ๋อได้ปั้น
สองโมงจิเคิงไงได้นี่
ว่าได้ปั้นทุนแล้ว
เออ
ปั้นแล้วปั้นแล้วสิ
ปั้นนะบ่
ปั้นไผปั้นมันเลยสิกิน
อืม
กินกินกินบ่
สบายดีเด้อ อ้าวเป็นอะไรฮะ อยากลองทางบ่ <laughs> อืม ไม่ได้เป็นหยังบ่
โดย
ธุรกิจของอาจารย์
บ่ได้อัน อันฮักฮิกใช่บ่
อัน
ปกติบ่
เดี๋ยว
แข้งขายังครบ เออ ลงมือได้อะนะฮะ
เหลือสองปีคือเก่า
สองมือ
สองมือแล้ว
สามมือนี่นะ
เออเต้อลดลงพี่น้องเอ้ย ลดลงก็บ่บอกกันเนาะ เออน้องจ้อยนี่ ไปยังจังว่าลดลง
ไปกาดมาไปกาดหลับใน
ไปก้านรับใน
เลย
เอาแล้ว อืม ไปกับไผน่ะ
ฮะ
ขี่ผู้เดียวบ่
กันเด้อพวก
ขี่ผู้เดียว
เจ้าขี่ผู้เดียวเจ้า
เลย
แต่ละหัวซุกดินทรายนะโอ้สุดแล้ว
ลง อยู่ทางอยู่ทางดินทรายบ่
กินไหม
บ่ได้แม่นทางดำบ่
มา
อืมก็จังหวะนั่นนะ
ที่ทางทางน้ำมันแตกแล้วเนาะ
โอ้คันทางดำ
โอ้ยทำทางลำมัน
มันรุดแล้ว
โย
มีแต่น้ำเมื่อละน้ำ
เติมหนึ่งย้ายทำทางดำ
คอจนอันนั้น
แล้วแหละว่าไปชื่อแกมาจากติ๊ก
อืม
คอแห้งมัน
ย่างยังมือแล้วเนี่ย
นี่แหละ
สามมื้อ
เลย
ชักยาบ่
อืม
ไม่ชัก
เลย
ย่างเอา
เลย
คนคนแขกยาตะเกาใช่
แล้วตำหุ่งแล้วเนี่ย
กำลัง
ดิรถเจือกบ่รถเจือกดินทรายบ่
บนเจอจะตั้งรับนี่แหละ
ว่า
อืม
สุดยอดเลย
จักโมงมาจังหวะ
แล้วตำหุ่งมือนี่บ่
นั่งเผางูเด็กไปมอง
สิบเอ็ดโมงเผาหนูหาการหนูสิบเอ็ดโมง
ฮะ อืม
นั่งเราอย่างนอนนะบ่
ไปจักคนไปกันจักคน
บ่ชมตามช่วยสามคน
อืม
เฮ็ดสุดยอด
มาน่ะชุมนี้ขี่ก้อนบ่คือขี่มหลัง
เราไปก่อน
ได้เห็นอะไรจ้ะ
หึ
ไผเห็นจ้ะ
แล้วก็บ่ได้ไวบันไดเนาะ
อืม
แบบตามดังกันนะ บางทีผู้เดียวแบบสุยลงเลย เฮ็ดลงแล้ว
อืม
เกิดมูลดินทรายแล้ว
อืม
ตักกันบ่แบบตักนะ
ใช่อยู่ดอกบ่ได้เป็นหยัง ที่ว่าเป็น
หนูสาวนั่นเป็นบ่บ่
หยังแฮงนะ
ได้นี่นี่นี่หัน
แม่นฮอดขวบเก่ายามนี่บ่จักปีนั่นกะ
เอาคอยก่อน
โอ้ย ยามหนาวนี่บ่เห็นบ่
น่าจะแม่นยามหนาว
อืม
ตำหงแซ่บเลย
ฮอดขวบเก่า ปีปีที่แล้วปีกายนี่บ่
โดย
ปีเฮ็ดเฮือนเนาะ
โดย
การนี่ก็ช่วงนี้แล้วเนาะ
ช่วงยามหนาวนี่แหละเนาะ
ควบหนาวโลดเพิ่นเนาะ
ช่วงม่อนนวลน้ำอ้อยหนูกินอ้อยเด้
<laughs> ช่วงยามหนาวนี่แน่ปีกายนี่ก็ปีที่แล้วก็
เดี๋ยวจะตามดูป่ะ
ลดลง
ลองมาเนาะลดลง
เนาะคือว่า ผาดเคาะไปบิดอ่า วางไป
เฮ้ยตังค์เล็กนอกก็ช่วยเขา
ฮะ
นอนอยู่นอกเลยบ่นี่
โดย
ไม่ได้หนาวว่าต้องคืน
อืม ยาก
ย่างจังมือจังสียาย่าง
ที่ออกมื้อนี้เลย
สาม
จะคืนแล้ว
อืม
สามมือ
สามคืน
ไม่เนาะ
เออนี่เป็นได้จ้อยไปเจ็บใช้ นี่ไปเจ็บใช้ ราคาเล่นอ้าวบาดนี้
<laughs>
มันเจ็บไปเมื่อหน้าได้เปล่า
ของลุงนุ่งธันวา
บ่มันมันเป็นทางอันนี้แน่
เปิดรถ
มันเป็นทางอัน ดำทางนี่เบิ่งกัว ว่าสิบ่เจ็บแฮงอันนี้มันเป็นทางไปให้ไปหน้าเนาะ บ่ปานใดก็มาบ่ตามไม้ตามตกบ่ได้ตามไม้บ่ อืม
มันเป็นตะกี้เอาปากป้องป้องนี่ เงียน แม่ไปฟัดกับคน
ทำด้วยคนเนาะ นั่งนอกแล้วเนาะไปทานเนาะ
กูเลยตุก
บัว
สิเฮ็ดหยังอะ
ตำหุง
ตำหุ่งลาบไก่บ่
จักคนคน
ลาบไก่บ่
เออ สิลาบไก่
ดีมาถึงช่วง
ลาบไก่ลาบไก่ตัวนี้
อะไร
ฮะ
อะไร
ยังก็
อันนี้อะไร
เออบ่ได้ไปใส่ดอก
<laughs>
นี่รถสี่ผ้าก็ได้
ให้ผู้อัน บ่ต้องน้อยใจ
ประมาณนั้น
ทางใดก็
ตำหุ่งทางนั้นเนาะเชฟตำหุ่งได้ทาง
อย่าได้
ฉันไปหมดก็น้อยใจแล้ว
บอกบ่ดำก็บ่ได้ดอก
ว่าไปเรื่อยๆนะนี่ เราก็เข้าใจผิดอีก
อ๋อตักตำหุ่ง
มีอะไรจ้ะ
ตำหุ่งทางนี้
โอเคบ่
โอเคโอเคสุดเพชรคนละ
คงสิเพชรข่อยเบิ่งเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
เบิ่งสีสันนี่มีแต่ตอนพริก
กินเหือออกกระบอกเลย
แซ่บเฮ้ยสองคนทำเบิดเลย
มาแต่เฮ็ดเวียกทางไหนเบิ่ง
ตาสิ
เจ้า
ตาสิ
เก็บสีกันลงหลัง
อ๋อ
สีกันลงหลัง
ยังเฮ็ดเวียกอยู่มื้อนี้กะ
แม่น
อืม
ตาดิไอ้กระตุกน้อยนั่นน่ะ เกมน้องช้า
พอได้นั่งติ
ไว้นั่งพักผ่อนเย็น กระตุกด้วยค่ะ
เจ้าว่ายังนี่
บ่ยังหลายผาแล้ว
ปลาไปเตียง
เออแต่งนั่นละมันยังงาม เอามาแปะนะครับกระตุกครับ
จังแล้วยังละ
อันนี้กระจายมะกอกมะขามหรือเปล่าผ้ากระชีมหรือเปล่า
เป็นตากแดดบานเนาะ เป็นตากแดด
ดีบ่ดีบ่ตากแดดดอกจับ
โอ้เผาหัวเดียว
คือบ่ขึ้นไปนั่งกินอยู่เทิงพุ่น
เพิ่งบอก
ยันว่าฮอนเดด <laughs> ยันว่าฮอนเดด
ไว้แล้วตำหง ใส่ซองคำเหงาเหงาเลย เจ็บบนลำไส้เลย
เออ บ่ได้อันกินเผ็ดบ่ได้ เฮากระถอยได้กินเผ็ดกินหยังกูมื้อ มันมักฮ้อนท้อง
เราเป๊ะเอาแม่เป๊ะฝั่งดาวเจ้า อะไร
รู้อะไรแล้วจ่าเด้อ คืออะไรวะ
กินตำหงก่อนจ้ะก่อนดีกว่า
ดีป่ะ คือไปกินน้ำกัน น้ำกันแล้ววะ
กินนี่ก็ได้ กินนี่ก็ได้
กินอยู่เตียงนี่บ่ สาดจน ใหม่พื้นนึงบ่ มันฮ้อนเนาะ
เกือบโพงบ่
เกือบพงเกือบเป็นแบบท่านหมอพอแห้งแน่เนาะเพื่อจะรักษา บาดตัวอัน ไฟใหม่นี่ก็พอแห้งรักษาบาดรถล่มกับรถล่มบ่ได้มีบาดเนาะท่านหมอ มามีบาดน้ำมันไฟใหม่ <laughs> ไฟใหม่ตอนย่าง <laughs> โอ้
พอแล้ว ว้า
หมดเลยเด้ ย่าแล้วล่ะว่ะครบสามแล้วล่ะว่ะ อืม ครบสามมื้อเลย แล้วค่อยไปค่อยมานะขี่รถกับบัดมัดระวังหน่อย
เออปลาอะไรนะ
เดี๋ยวตัวนี้ราคาเครื่อง
รถเอานั่นมาปรุงแล้ว ปรุงไปน้ำเลยซอยหอมซอยหยังเลย ซอยแล้วปรุงกันแล้ว ทำแบบด่วน
แต่กินที่เดียวเราได้เนาะกินคนละเทื่อมันบ่คักได้เนาะ
ๆแล้วอันเดียวจะใส่มีด
เจ้าเจ้าเคยมีเนาะ มันมีบ้าง โอ้ย กินแต่พัก ชุบสีเนาะ เอาสุกไหมครับสีซอยอ่ะ
เฮ็ดแบบใดโชคเล็กบ่
แม่น
เออ
กูบ่กินเลือดได้เปล่า
ฮะ
โชคเล็กเลย
บางคนก็บ่กินเด้อ
บ่กินบ่
เยอะแบบนั้น
บ่แย่ๆสุกได้สักคนเลยจังใส่เลือด
อืม
ผู้ผู้กินผู้บ่กินเนาะ
แม่นแล้ว
เขาเขาฮ้อนแกงก็ฮ้อนเนาะ อาหารก็ฮ้อนว่า จะได้ฮ้อนก็ได้ฮ้อนกินกินตากแดดเอง
กูเด้อ ไปเบิ่งเด้อซั่นน่ะ
มื้อนี้ใครแน่มื้อนี้เนาะ
แม่น
ใครแน่ มื้อสองมื้อก่อนป๊าดเด้อหนาว ลมก็ลมแฮง
พักมันนั่นล่างบ่ ล่างบ่พัก
ยัง
พักได้ ไม่ล่าง ล่างบ่ไปยัง
ล่างนั่นแล้วเปิดแล้วล่างนี่
เข้าว่านบ่คือในๆคือเป็นมิดเป็นมิดสีดำ
บ่
เขาเขาเกี่ยวเขาเฮาลำนี่บ่
แม่ คนห้ามเด้
เออ คิดว่าเขาเขาว่านเขายังยังมีดอกหญ้าใช่หรอ
เนี่ย
เอาไว้ที่ตัวเด้อให้ให้คุยอันนั้นกระลำ
จะกินไว้ นี่นี่นี่
กำลังเฮ็ดกิน
โจร เรา เราเจ็บ ช่วยเราเจ็บ
ลงจู้เองหมอปืนไฟอยากได้แฮงอยากได้คอยนึงจ้ะ
ต้มเขาเขา
ฮะ
ถามมาเขา
เออ
ก็มาพี่ติดข่าวนะ เราติดข่าว
ทางน้องเสือทองโดย
โดยไปแห่งจะ
โจ๊ก โจ๊กอะไรส่วน
มีจอยมีซ้ำนี่
หืม กิน
ไม่ได้มีแต่
อืม
ไพ่บ่
เขาเย็นพอให้ตั้งแต่แดง ยังไปเขาเย็น
มาทางนี้ก็เลดอีกคือเก่าเนาะ
บ่เวียงเฮาไปตะพูดเฮา
มันถึก ถึกช่วง
แล้ว
<laughs> ถึกช่วงเงินมันแดดบ่
เออ
ถึกช่วงมันแดด
ฮ้อนเริ่มฮ้อน
ฮ้อนแล้วบัดนี้บัดหนาวกะติว่าหนาวเนาะจักอันใดคนเฮานี่เนาะ มือสองมือเอ้ย หนาวแห้งอะดิ
แหมมันนี่ก็เริ่มฮ้อนขึ้นแล้วได้เหมือนกันเลย
ใครอยู่
เอาว่าผักกระเดาจัง
เมื่อคืนนี่ครับ เมื่อคืนนี่ก็ยังธรรมดาอยู่เมื่อคืนนี่ บ่ได้นั่นปานใด จะหนาวแห้งปานใด
เออนะ
ผักกระเดาเสาคมบ่เลย ก็ผักกระเดาเสาคมบ่
พวกเราว่าวานกันบ่ใช่กับมึงหรอวะ
กระเดาหวาน
อืมกระผาด
ผักกระเดาเสาคมเนาะ
เออ
มาของเขา
คันคมลายก็ บ่เวิร์ก บ่ไปกิน
ตังแม่
เป็นยังฉัน
เขา
เขา
เอามาวานวันนี้ เก็บเอาเก็บดูเขา
เก็บ เก็บแบบไร
เอาเอาเงินเตะ
อ๋อเขาจะเอาเงินแหละเออเขาจะเอาเงินเอาเขาเขามา อืม คิดว่าขี้แกะขี้หยังแม่นเนาะเขาเนาะ
มามามา มาเตรียมขึ้นกันลงสือทองเลย
อืม โอ้
ตั้งเขาเปลือกข้าวสารเนี่ย
อ๋ออันมีเขานี่อีก เออใส่เขา เปลือกน้
ตั้งเตรียมเป็นอย่างไรไว้
ำอืม
ไปตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวมาน้ำลัง
อืมอืม
ไป
เด็กน้อยมันที่
หลายคนกินแซ่บอยู่ดอกหลายคน
กินกับผู้ใหญ่ทั้งบ่จิตเอามาให้แล้ว
บ่ เพิ่นเข้ามาบ่มื้อ
เข้ามาแล้วมา
อ๋อ
กินนอนเลยก็มี กินหมูแน่
อืม
ผักสีส้มหวาน
โอ้
ไม่ หลาย
มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นก็มาบ่
มื้อข้าวที่
แม่นแล้วมันแปะกันเลยเด้ <coughs> แปะกันเลยกับเพื่อนเพิ่นน่ะยันก็
ให้บ่เวียงเข้ามา
ก็เลยถามเบิ่ง
ให้บ่เวียงกับน้องหลาไปอยู่
อืม
เพราะว่าติบข้าวใหญ่ปลาวันนี้
จะว่าสายๆไปจากมื้ออื่นก็จะว่าจะได้ไปหันก่อนมาจากเฮากัน
เขาเข้าเลือดเจ้าอยู่ไหน
อืม
ได้อีเต้งเต้งเต้งเห็นไหม
กินข้าวอันนี้
ไปกินโต๊ะหมดแล้ว
กิน อ่ะ
โต๊ะไหน
โตมันแดดดิ
นี่ไง
มันแดด
กูแล้วโตเลย
มันแดด อยู่โต๊ะนี่มันแดด
โตเรือนน้องเหล่า
ผู้ที่นั่งอยู่พี่ก็นั่ง
โตเรือนเรือนน้องเสือทองหมดเลย
นี่นะ
ผู้นั่งอยู่พุ่นก็นั่ง
เออนี่ไง
แยก แยกกันแยกกันนั่ง
เออ เนาะ
เอาแบบง่ายๆ
ตามเลยเด้ดี
เออ เอาแบบง่ายๆด้วย
กินอยู่พูดแล้วมันเย็นเนี่ยเงินน้องน้องเสือทองหมดแล้ว
อืม อืม ลูกน้องยังครบคือเก่าบ่
ยัง
ครบเบิดเนาะ
เนาะ
อืม ไม่เอามาเฮ็ดหยังแต่ตัว
ไม่นั่น
ฮะ
ไม่คันไทยคัน
แต่ละเทื่อบ่เห็นว่ากันจะป่า
ของ พ่อสะสมตัวดอง
เห็นเราบ่ได้
โอ
คันไท้ของ ของน้องหลา
อืม
น้องหลาบ่ทันได้ไปมอบให้เพิ่น
สิบห้าพัด บ่บ่บ่
อืมช่างมาไว้นี่ก่อน
ได้หวยลงไปเอาเด้อ
แม่น
โดย
ทั้งดินทั้งไม้ทั้งดินบล็อกทั้งปูนพร้อมบ่ทันได้เอาไปแล้วขึ้นเรือนน้องเสือทองพุ่นแหละจะไป
อืม เฮ็ดเวียกตัวนี้แล้วก่อนเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นเพิ่นช่วยตั้งในดอง เป็นคันไดคันไดแน่มีฟ้าแน่บานบานประตูแน่
โดย โดย
ใจมุดกองรู้เด้อ
แม่ปี
ใจ
อืมกินกินกิน อ่ะพี่น้องให้สิไปทาง เรือนนั่น น้องเสือทองก่อน บ่ได้เข้า เนาะ <laughs> บ่ได้เข้ามาทางนี้แต่รุ่นนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่เนาะ อ่า นะทางน้องๆกินข้าวเอากินกินกิน ลงมือลงมือ นะพี่น้องคลิปนี้บ่าวเวียงก็สิขอจบลงไว้ก่อน ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะ อ่าเดี๋ยวสิมาถ่ายทางนี้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ